สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil รู้หรือไม่ครับว่าถึงแม้บทหนังมันจะพูดถึงจอร์เจีย แต่ Extraction สอง ไม่ได้ไปที่นั่น ทีมงานใช้กรุงปรากในเช็กเป็นโลเคชันหลักแทนที่จะไปถ่ายที่จอร์เจียนะครับ ฉากแอคชั่น long take ซีนเดือดๆของ Extraction สอง เกิดขึ้นที่ปรากสาธารณรัฐเช็กแทบทั้งหมดเลยนะครับ เนื้อหาของหนังพูดถึงการแหกคุกทำภารกิจช่วยเหลือภรรยาและลูกของมาเฟียจอร์เจียออกมา แต่ทีมงานไม่เคยไปถ่ายทำที่นั่นเลยแม้แต่ซีนเดียวเลยนะครับ ฉากส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่กรุงปรากเกือบทั้งหมด ทีมงาน Extraction สอง ได้รับการสนับสนุนจากสภาเมืองปราก ให้ใช้เป็นโลเคชันหลักในการถ่ายทำหนังที่ทำฉากใหญ่ๆเกิดขึ้นที่นี่ พร้อมกับเก็บภาษีในราคาที่ไม่แพง ดึงดูดให้ทีมงานมาถ่ายทำในช่วงโควิดปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนังใช้โลเคชันที่ปรากเกือบทั้งหมด ยกเว้นฉากยิงต่อสู้ใจกลางเมืองเวียนนาในออสเตรเลีย Extraction สอง คอนเทนต์หนังอันดับหนึ่งที่คนไทยดูเยอะที่สุดประจำวันดูได้แล้ววันนี้ที่ Netflix